ในคลิปนี้ครูจะมาพูดถึง Modal Verb ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆ คนเนี่ยคงจะคุ้นเคย แล้วก็รู้จักวิธีการใช้ Modal Verb กันเป็นอย่างดี แต่ก็มีนักเรียนบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักว่า Modal Verb คืออะไร และมีหลักการในการใช้ยังไงให้ถูกต้อง ซึ่งในคลิปนี้ครูจะมาอธิบายแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลย Modal Verb ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว หรือควรจะรู้จักก็อย่างเช่น will, would, can, could, shall, should, may, might แล้วก็ must ซึ่ง modal verb เหล่านี้จะมีความหมายพิเศษอยู่ในตัวของมันเอง แล้วก็เจ้า modal verb พวกนี้แหละจะทำให้ประโยคสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หลักในการใช้ modal verb จะมีทั้งหมด 3 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ซึ่งข้อที่ 1 นั่นก็คือ หลัง modal verb ทุกตัวเนี่ยจะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 หรือกริยาธรรมดานั่นเอง ซึ่งกริยาธรรมดาหรือ verb ช่องที่ 1 เนี่ยก็คือกริยาที่ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติม ed คือไม่เติมอะไรเลยนั่นเอง หลักการข้อที่ 2 ก็คือ modal verb สามารถใช้ได้กับประธานทุกตัวในภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็น I, you, we, they, he, she, it ไม่ว่าจะเป็นประธานเอกพจน์ หรือประธานพหุพจน์ ไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตามสามารถใช้กับ modal verb ได้ทุกตัวเลย เช่น We will go to the cinema next week. They cannot go to school tomorrow. He can play alone without parents. She should go to see the doctor. หลักการข้อที่ 3 ในการใช้ modal verb นั่นก็คือ เราสามารถใช้ modal verb แต่งเป็นประโยคคำถามได้เลย หรือสามารถแต่งเป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ โดยไม่ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วย ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคคำถาม เราจะดึง modal verb ตัวนั้นมาไว้ด้านหน้าประโยค แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ยกตัวอย่างเช่น She will go to school tomorrow. เมื่อสลับตำแหน่งออกมาแล้วจะได้ว่า Will she go to school tomorrow? หรือ They can swim. แต่งเป็นประโยคคำถามก็จะได้ว่า Can they swim? แต่หากเราจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคปฏิเสธ สามารถเติม not ไว้ด้านหลัง modal verb ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น She can swim. แต่งเป็นประโยคปฏิเสธจะได้ว่า She cannot swim หรือ She can't swim นั่นเอง อีกหนึ่งประโยคก็อย่างเช่น We will go to the cinema tomorrow. แต่งเป็นประโยคคำถามก็จะได้ว่า We will not go to the cinema tomorrow หรือ We won't go to the cinema tomorrow.
เรามาทบทวนสรุปสั้นๆ ไปพร้อมๆกันเลย Modal verb เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น can, could, shall, should, may, might, must ซึ่ง can, could, shall, should, may, might, must เนี่ยจะตามด้วย verb ช่องที่ 1 หรือ verb ธรรมดานั่นเองก็คือ verb ที่ไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติม s หรือไม่เติม es ไม่เติมอะไรเลยนั่นเอง กฎข้อที่ 2 ก็คือ modal verb สามารถใช้ได้กับประธานทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์พหุพจน์ I, you, we, they, he, she, it หลักการข้อที่ 3 ในการใช้ modal verb ก็คือเราสามารถนำ modal verb เหล่านี้มาแต่งเป็นประโยคคำถามได้เลย โดยนำมาไว้หน้าสุดของประโยค ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb ธรรมดาหรือ verb ช่องที่ 1 นั่นเอง แล้วก็สามารถแต่งเป็นประโยคปฏิเสธได้เลย โดยการเติม not ไว้ด้านหลัง modal verb เหล่านั้นได้เลย จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆด้วย Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like and share if you like this video because your little help means a lot to me. Take care and have a good day. Bye bye.